สวัสดีครับทุกคนวันนี้มันจะมืดๆหน่อยนะเพิ่งถึงที่ทำงานนะครับที่จอดรถที่ออฟฟิศวันนี้นะครับผมคิดว่าจะพาทุกคนมา one day with me เหรอ one day with Tanin vlog with me vlog with Tanin จะพามาดูนะครับว่าวันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้าง มีสายด่วนเรียกตัวครับ เดี๋ยวเดินไปออฟฟิศนะครับ โอเคก็มาเริ่มงานกันนะฮะนี่ก็เป็นออฟฟิศที่ผมทำงานทุกวันนะครับมาเช่าออฟฟิศไว้นะครับแล้วก็นั่งทำงานคนเดียวนะ <laughs> ชีวิตเหงาหงอยซ้อยนะฮะไป ทำงานกันดีกว่านะครับโอ้ เดี๋ยววันนี้นะครับอย่างแรกก็มานั่งเคลียร์งานก่อนนะครับพวกเรื่องเอกสารอะไรนิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีนัดเขามาส่งของนะครับเดี๋ยวรอโทรศัพท์ว่าเขามาส่งเมื่อไหร่ โอเคครับเดี๋ยวผมไปรับครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่มาส่งของแล้ว สวัสดีครับ ของมาส่งเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเป็นหนึ่งอย่างก็หลายคนนะครับสงสัยว่าผมทำอะไรนะครับตอนนี้ทำแบรนด์รองเท้าอยู่นะครับที่เขามาส่งก็เป็นกล่องนะครับนี่นะครับคืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำทุกวันนะครับ รดน้ำต้นไม้นะครับ ของมาส่งอีกแล้วครับผม <laughs> คราวนี้รองเท้าครับไม่ใช่กล่องนะเดี๋ยวผมลงไปเอาของก่อนนะ บ๊ายบาย ดูงานผมสิเดี๋ยวต้องมานั่งเช็คทีละอัน ทุกคนครับมีสายด่วนเรียกตัวครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปช่วยคนคนหนึ่งถ่ายรูปนะครับทุกคนเดากันเอาเองว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวจะแวะไปสยามแป๊บนึงนะครับไปเจอกันที่สยามนะครับ สวัสดีครับโทษทีครับโทษนะฮะ
ฮัลโหล
ให้ทำอะไรครับวันนี้
ให้ ไปออกรบกันที่บางระจัน วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเราจะอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ เพราะเราให้คุณธนินนะคะ มาถ่าย Laura Mercier ให้เรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่นิวยอร์กเพราะเราเป็นทีมนิวยอร์กค่ะ
ไหนขอเดินมาแบบนิวยอร์กเลยเดี๋ยวถ่ายบิวเดินเป็นแบบนิวยอร์ก ถ่ายเสร็จแล้ว ยังไงฮะ
ก็
ดูสังเกตได้จากหยาดเหงื่อแรงกายนะฮะ
คุณธนินวันนี้คิวฮอตมากแล้วเราก็ยืมตัวมาประมาณ15
15 นาที
ใช่แล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็ต้องไปแล้ว แล้วคุณธนินอ่ะก็ต้องไป cast
ไม่แต่คุณบอกว่าคุณหิวไหมเหรอ
อ๋อกินข้าวแล้วคะ
ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเหมือนกันเนี่ยตั้งแต่มา
กินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าวกันโอเคไป
ไม่
กลับมาแล้วฮะเหนื่อยเรื่องเดี๋ยวเช็คของน่าจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราไว้ทำพรุ่งนี้แทนแล้วกันแล้วนี่เดี๋ยวผมว่ามีจะต้องไป cast งานอีกนะครับ cast โฆษณานะครับมีนัดเขาไว้ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวสัก6 โมงก็ว่าน่าจะออกตอนนี้5 โมงนะครับมีเวลา1 ชั่วโมงก็เดี๋ยวว่าจะเคลียร์อะไรนิดหน่อยๆก่อนนะฮะ กลับบ้านแล้วกันเอ้ยไป cast งานกัน กลับไปที่รถนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปต่ออีกที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวที่ที่เรากำลังจะไปต่อไปก็คือแถว ทาวน์อินทาวน์ครับทาวน์อินทาวน์นี่คือเป็นแหล่งของการ cast งาน หลายๆคนอาจจะงงพี่ cast งานคืออะไรครับ cast โฆษณาคืออะไรครับพี่ คือจริง ๆ แล้วผมก็เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคือทำของตัวเองแล้วมันก็มีเวลาว่างก็เลยแบบว่าได้ไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณาด้วยนะ ก็ไม่รู้มีใครเคยเห็นเปล่านะ ก็ถ้าเห็นก็ฝากทักทายนะฮะ cast งานนะครับ cast งานก็คือการที่ถ้าเราอยากจะไปเป็นแบบโฆษณาเนี่ยไปโผล่ในทีวี มันจะต้องมีการไป casting เหมือนว่าไป test หน้ากล้องไป test ว่า acting เราได้ไหมบทนี้เราเล่นแล้วเราได้ไหมประมาณนั้นนะ คือพอเรา cast เสร็จปุ๊บอาจจะต้องรอผลอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะบอกเราว่าเออได้ไม่ได้ ไปถึงเขาก็จะมีบทให้เรา สมมติว่าไปโฆษณาเป๊ปซี่น้ำดื่ม เราแบบอร่อยไหมเรากินอร่อยไหมจริงๆช่วงนี้ผมมา cast น้อยลงเยอะแล้วแหละเพราะว่ากะว่าจะมาทำ YouTube เนี่ยเยอะขึ้นนะแต่ว่าพอดีว่ามีพี่เขาติดต่อมาก็เดี๋ยวแวะไปหน่อยละกันวันนี้ก็จะแบบว่ายุ่งนิดนึงเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ได้มีงานต้องออกไปไหนเนี่ยผมก็จะอยู่ออฟฟิศถึงแบบ 3-4 ทุ่มเงี้ยแล้วค่อยกลับบ้านนะครับวันนี้ต้องมาเจอรถติดตอน6 โมงนะฮะโอ้โห ติดหนึบเลย คือผมออกมาจากออฟฟิศตั้งแต่ 5:45 แล้วนะ นี่คือเกือบครึ่งชั่วโมงนะ สุดยอดไปเลย ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเราจะถึงกี่โมง ดูเวลาแล้วก่อน ผ่านไป1 ชั่วโมงนะฮะ ในที่สุดเพิ่งมาถึงที่ cast งานนะครับ นัดเขาไว้ทุ่มหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมลงไป cast งานก่อนนะครับ บ๊ายบาย กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จงานแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ดูซิหน้าเนียนขึ้นไหม เขาแต่งหน้าให้ มันแตกต่างไหมโอเค วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ1 วันกับผมนะฮะ ว่าผมทำอะไรบ้างวันนี้ไปหลายที่อยู่พอสมควร ยังไงก็ขอขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย กิจกรรมยามดึกตอนถึงบ้านนะฮะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สุดท้าย จริง เป็นไงมั่งลูก หืม หืม เป็นไงมั่งเอ๊ะหงายท้องเป็นเหมือนกันนี่ เต้ เต้ลัสติน เต้ บ๊ายบาย